เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะสำหรับภารกิจติดตามผู้นำการพัฒนานะคะ หลักสูตรผู้นำการพัฒนาประจำปี 2559 ค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ไหนกันคะมัด
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนของตำบลลำไทรนะคะ ซึ่งในหมู่บ้านนี้เนี่ยเรียกว่าหมู่บ้านคลองไอ้สังนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งในการติดตามผู้นำเนี่ย อันนี้เป็นจังหวัดที่ 5 แล้วเนาะ
5 แล้ว
เป็นจังหวัดที่ 5 ที่เรามาติดตามผู้นำการพัฒนานะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ๆผู้นำเนี่ยรอเราอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมที่พี่ๆผู้นำเขาทำกันเนี่ย
อะไรกันบ้างเนาะ
มีอะไรบ้างเนาะมีอะไรให้เราได้ดูให้เราได้ติดตามบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามมากับนุ่นมาเลยค่ะ
ไปฉันยัง
ตามมาเลยค่ะ
ตามเลยค่ะ
มารำมาสิมารำกันดีกว่า รำวงอยุธยา พี่จ๋าอย่าหนีหน้าไกลบางบานแล้วก็รำนวยนาฏมหาราชก็วาดลวดลายลาดบัวหลวงจะคู่ใคร และเจ้าขวัญใจอยุธยา และเจ้าขวัญใจอยุธยา
คลองไอ้สังยินดีต้อนรับค่ะ
นครหลวงก็คอยคู่รำบางปะอินสาวงามผักไห่ก็รำกับหนุ่มเสนา
ครับผมชื่อนายเปื่องงามสันฐานนะครับ ผู้นำชุมชนหมู่บ้านของไอ้สังนะผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรผู้นำการพัฒนาประจำปี 2559 ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายก เหตุผลที่เลือกทำโครงการ เพื่อถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เศรษฐกิจพอเพียงนะประจำอำเภอประจำหมู่บ้านของเรา วิธีการดำเนินงาน ก็จะมีโครงการนี้จะมี 30 ครัวเรือนด้วยกันนะครับที่มาทำงานตรงนี้ แต่ปัญหาอุปสรรคก็มีครับ เพราะว่าเรื่องใช้น้ำใช้อะไรเนี่ย เราก็ต้องใช้น้ำประปาด้วย นะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขค่อยทำค่อยไปนะ จาก ของตำบลเราเนี่ยพัฒนาตำบลนี่ก็จะช่วยเหลือมาก็อันนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับ ผลประโยชน์ที่ได้ทำให้เกิดพลังต่อชุมชนนะครับ เมื่อทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วสุขภาพจะดีขึ้นนะฮะมีงานทำ ผู้สูงอายุก็แข็งแรงขึ้น ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ มีความสุข การอยู่ ของครอบครัวนะครับทำอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ ผมนายเปลืองงามนันฐาน ผู้นำชุมชน สวัสดีครับ
บ้านของไอ้สังตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียง คอยคู่ ผัวนครหลวงก็คอยคู่รำบางปะอินสาวงามผักไห่ก็รำกับหนุ่มเสนากรุงเก่าอยุธยาก็กลัวน้อยหน้าพนมมุทัยหาชีน้อยใจ หนุ่มบางไซไม่มีคู่รำวังน้อยและก็งามบาดใจบางสายก็ไม่ใจดำบางปะหันคนงามถ้าเรือเดินตามไปสบตาถ้าเรือเดินตามไปสบตา มารำมาสิมารำกันดีกว่า รำวงอยุธยา พี่จ๋าอย่าหนีหน้าไกลบางมาแล้วก็รำหน่วยนาดมหาราชก็วาดลวดลายลาดบัวหลวงจะคู่ใครและเจ้าขวัญใจอยุธยาและเจ้าขวัญใจอยุธยา